สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพ้อกับผมคนเก่าคนเดิม ครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งครับ มื้อนี้กะสิมีแนวกินนะครับเนาะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังกินกันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ นะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ มีหยังกินเนาะมื้อนี้ เมียเพิ่นตื่นแต่เดิกไปเฮ็ดให้กินเนาะ นี่เห็นชัดๆเลย ของเราเป็นไข่ต้มนะครับพี่น้อง ไข่ต้ม โอ้ มีแตงกวานำ พี่น้องมาแกะเบิ่งนำกันเนาะ แกะเบิ่งว่าเป็นอีหยัง โอ้ ข้าวผัด โอ้ ข้าวผัดเป็นตากินแท้วะ โอ้ ข้าวผัดหอมๆเลยพี่น้อง ข้าวผัดหอมๆเลยครับ พี่ข้าวผัดบ่ มีหมู มีผัก เป็นผักคะน้านะครับ ผักคะน้า แล้วก็อันบะเขือเทศนะครับเนาะ เป็นหมูชิ้น โอ้ หอมครับพี่น้อง เตะดังทวนๆโลดพี่น้อง หอมคัก หอมคัก กินมีกับแกล้ม มีบักอันแตงมาให้นำนะครับ กับแกล้ม โอ้ บักแตงน้อย มันสามหน่วยเลยนะครับเนาะ แล้วก็มีไข่ต้มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ กินด้วยกันครับพี่น้อง โอ้ หอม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  มา มา กินนำกันครับ มาพี่น้อง กินนำกันครับผม โอ้ หอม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  คำใหญ่ๆเลยพี่นะ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เป็นข้าวผัด ข้าวผัดหมูครับพี่น้อง ข้าวผัดหมู ครับ นี่กับแกล้ม บักแตง บักแตงกวา กับแกล้ม ไข่ต้ม มีไข่ต้มนำพี่น้อง กินนำกัน กินข้าวกันตัวพี่น้อง อิ่มๆ ครับ ปอกไข่ก่อน <laughs> ว้า ไข่แซ่บๆครับ เบิ่งครับพี่น้อง เป็นไข่แบบว่าออกแบบยางมะตูมบ่เอิ้น แม่นบ่ <laughs> นี่ พี่น้องเบิ่ง เห็นล่ะ เห็นบ่ แนมเห็นบ่ ไข่ยางมะตูมตัว อร่อยพอดีเลย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อครับ กินข้าวนำกัน โอ้แซ่บครับ กินคำใหญ่เลย ใส่หอมใหญ่นำนะครับพี่น้อง มันสิได้ตับ มีหอมใหญ่นำ มันนัวครับ ใส่คะน้านี่ มีคะน้าเป็นคะน้า มีคะน้า มีหอมใหญ่ มีหมู โรยหน้าผักพริกไทยเลยนะครับ โรยหน้าพริกไทย โรยหน้านำเนาะ นะครับ โอ้ แซ่บ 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 มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศช่วงนี้ก็กำลังหนาวๆ พอดีเย็นแซ่บ สุดยอดเลย แล้วครับ มากินกันครับ ของแซ่บของนัว ลองกินเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ ใส่พริกไทยนำ มันหอมพริกไทย หอม หมูนี่ต้องหมักจักหน่อยนะครับพี่น้อง หมูหมัก เอา จะได้สูตรไผสูตรมัน ผู้ลางคนก็เป็นหมักไข่ ผู้ลางคนก็เอามาหมักอันนั่นก็ อันนั้นแหมพี่น้อง ซอสอันหอยนางรมบ่ เออ ผู้ลางคนก็หมักซอสหอยนางรม บางคนก็หมักไข่ บางคนอาจจะมีสูตรพิเศษของเจ้าของ หมักก่อนแล้วมาผัดใส่กินข้าว โอ้ มันแซ่บ หอม จั่งใดพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ จั่งใดผมขออนุญาตกินต่อ เดี๋ยวพ้อกันครับ